คุณทักษิณเนี่ยบทบาทหลังๆเนี่ยก็แทบเต็มไปด้วยวุฒิภาวะและไปพูดไปปราศัยในที่ต่างๆก็วาดฝันถึงประเทศไทยควรมีอะไรประเทศไทยควรมีอะไร
ครับ อืมๆ ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ผมว่าคนไทยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องปล่อยให้คนแบบนี้เขาทำงานได้ได้เป็นผู้ใหญ่ของประเทศ
อือ ๆ อือ ๆ
แต่นี่ไม่ใช่ไม่รู้อะไรนักหนาเครียดแค้นอะไรนักหนาไปโกรธไปแค้นอะไรกันมา
อือ ๆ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  ครับ
ทั้งที่เรื่องมันตั้งนานมาแล้ว
เออ
นั่นก็คือคิดแบบคนไทยเนาะสองก็คือยังไม่นับว่าคุณทักษิณมีคุณูปการเยอะแยะ
ครับ อา
แล้วยังเอาเข้าจริงๆไล่โทษไล่ทันกันไปเนี่ยคุณทักษิณไม่ควรจะมีอะไรผิดเลยด้วยซ้ำ
อา ๆ
แม้กระทั่งคดีที่โดนโทษแปดปีและมีอภัยลดโทษหนึ่งปีนั้นสามเรื่องนั้นอ่ะมันก็เป็นสามเรื่องที่ผิดโดยคสช.
อา ครับ
โดยกระบวนการที่คสช.หรือคณะรัฐประหารสองครั้ง
เออ
ตั้งขึ้นมาตั้งศัตรูมาสอบคุณอ่ะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ผิดอยู่แล้วไหม
ครับ
อ่ะก็ไม่เป็นไรคุณทักษิณก็ยอมยอมตัวเองซึ่งสำหรับผมเป็นผู้เป็นถือว่าเป็นคนเป็นการเสียสละอย่างหนึ่งคือยอมเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเพื่อให้มันได้เดินหน้าต่อให้ประเทศมันได้เดินหน้าต่อไม่ต้องหมดไม่ต้องมาจมอยู่กับประเด็นเรื่องของคุณทักษิณ
อือๆ อือ ๆ อาๆ ครับ
ก็ยอมเข้ามารับโทษแล้วก็ได้อภัยลดโทษหนึ่งปี
ครับ
รวมทั้งเรื่องชั้นสิบสี่ซึ่งผมคิดว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยคนแก่ขนาดนั้นหรือคนที่เป็นอดีตนายกควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้ว
อือ ๆ อือ ๆ
ตอนเนี้ยถามว่าณวันที่คุณทักษิณเข้าเรือนจำวันแรกเนี่ยคนเขาห่วงใยหมดแล้วนักโทษยาเสพติดจะทำยังไงเขาจะรังแกคุณทักษิณหรือจะทำร้ายคุณทักษิณไหมทุกคนเป็นห่วงเป็นใยหมดเพราะนั้นกระบวนการในการดูแลเป็นพิเศษผมว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับอดีตผู้นำ
อา